ส่วนงานติดตั้งฟิล์มนะครับ Honda Civic นางฟ้านะครับเลือกใช้ฟิล์มเป็นฟิล์มไทเทเนียมเซรามิกภายใต้แบรนด์ WYNNONE นะฮะเป็นเซรามิก 5G บานหน้า 40 รอบคัน 60 นะครับ นอกมืดในสว่างมองทางชัดเจนฮะมาดูกันนะครับ เดินรอบๆเลยฮะ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ทดสอบด้วยเครื่องวัดนะครับ มาดูกันว่าแสงส่องผ่านเท่าไหร่ นะครับนี่ฮะแสงส่องผ่าน 21 UV กันได้100นะครับ แล้วก็ลดความร้อนรวม 99.3 ฮะโอ้โหลดความร้อนมากๆเลยไม่ถึงนะครับความร้อนเข้าได้ไม่ถึง1นะฮะใน 100%นี่กันไปแล้ว 90 กว่านะครับ 99.3 นะเหลือแค่ 0.7 นะฮะนอกมืดในสว่างนะฮะด้านนอกนะครับ 40 นะครับบานหน้านะครับ เราจะเห็นว่าบานหน้า 40 นะครับประตูหน้า 60 นะครับแล้วก็รอบคันนี่ 60 ทั้งหมดเลยนะฮะ สังเกตด้านนอกมืดนะฮะแต่ด้านในใสกิ๊บเลยแบบนี้ฮะใครสนใจติดตั้งฟิล์มมาหาน้าได้นะครับ ฟิล์มรับประกัน 8 ปีนะฮะติดตั้งแล้วหมุนกระจกได้เลยไม่ต้องรอนะครับโอเคครับฝากไว้ด้วยครับ